วาโทโนอะมามะวาวาคาถาตวาดหิมพานต์ของเสือฝ้ายจากหนังเรื่องเสือที่สามารถหยุดได้ทุกสิ่งหรือพังทุกอย่างให้ราบเป็นหน้ากองก็ได้เพียงแค่กระทืบเท้าทีเดียวทุกคนก็พร้อมปลิวหายไปกันหมดซึ่งเป็นอาคมที่เหล่าเสือทุกคนเกรงกลัวกันอย่างมากและยากที่จะต่อกรด้วยสุดๆแต่ถึงในเรื่องเสือฝ้ายจะเป็นพี่ใหญ่สุดแต่นอกจอพี่เวียก็คือน้องใหม่สุดเลยที่เพิ่งกระโดดเข้ามาในกองถ่ายจักรวาลขุนพันธ์เพราะทั้งโตโน่มาริโอหรือพี่เป้ก็ล้วนเคยผ่านการเป็นเสือมาหมดแล้วแต่นอกจากนี้คาถาอื่นๆในแก๊งสี่เสือก็ยังมีสารพัดศัตรูวินาศสันตุคาถาซัดฝุ่นสลายของเสือดำที่บอกตามตรงแม่งโคตรเท่คือกระสุนไม่ว่าจะยิงมากี่นัดก็ไร้ผลต่อมาเป็นคาถาแคล้วคลาดของเสือมเหสวนที่พออมพระมเหสวนก็จะรอดจากทุกคมกระสุนเป็นคาถาคงกระพันที่โคตรโกงแล้วก็ยังมีคาถาลิงล้มที่ทำให้หนีเก่งหลบเก่งในหนังก็จะมีฉากที่เสือมเหสวนปะทะกับเสือใบแล้วต้องวิ่งหนีกระสุนด้วยและทีเด็ดก็คือนโมพุทธายะคาถากระสุนคดของเสือใบนี่แหละที่สามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้เองโคตรโหดโคตรอันตรายภัยพิบัติระดับยอนดูสเต็ปเดียวกันเป๊ะแล้วช็อตนี้นะโคตรเท่ที่เราเห็นว่าเสือดำพยายามที่จะสลายกระสุนคดของเสือใบแต่เผอิญว่ากระสุนนี้มันไม่ใช่กระสุนธรรมดาแต่เป็นกระสุนอาคมทำให้ลบล้างไม่ได้ง่ายๆคือพอแต่ละเสือมันมีวิชาเทพๆเป็นของตัวเองแล้วต้องมาสู้กันมันเลยยิ่งน่าสนุกเพราะต่างคนต่างจัดการกันด้วยวิธีปกติไม่ได้ต้องหากลยุทธ์มางัดกันแต่งานนี้ใครจะหมอบใครจะขย้ำใครก็ต้องมาดูกันในโรงนะครับเสือเข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ใครที่ดูมาแล้วชอบคาถาของใครเป็นพิเศษมาคอมเมนต์บอกกันนะ